สวัสดีพี่น้องป้องป่ายามแลงครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังเฮือนครับพี่น้อง ยายบัวละพากำลัง หดผักครับ มีหลายผักนะแม่เนาะ
มีหลายผักได้ ผักกาดผักบ้งผัก
คะน้าก็มีแล้วเนาะ
ซีผักคะน้า
3-4แนวครับผักกระดาษ โอ้กำลังใหญ่เนาะซุ่มนี่ ใหญ่กว่าหมู่เลย
รุ่นแรก
บรรยากาศยามแลงครับ เบิ่งยายบัวหดผักครับพี่น้อง ผักหยังนี่แม่
มะเขือ
เขือเนาะ มะเขือเขือ
กาดส้ม เขือ
มะเขือหน่วยใหญ่ป่ะนี่
เขือข้างกบมะเขือกิน เขือตลาดนี่น้อยนี่
กำลังใหญ่ครับ ใส่พูนป่ะแม่นี่
เออใส่พุ่นน้ำขึ้นคอ
ใส่ฝุ่นเคาะครับพี่น้อง
ไม่อยาก
ด้านหน้าก็สิเป็นสวนพริกครับกับสวน ข้าวโพดครับ บรรยากาศดีหลายครับยามแลง ในสระนี่มีปลาป่ะแม่นี่
มีอยู่นะ ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เนาะจักหน่อยลงงมได้ไหมเนาะ ลิบหัวบ่นี่ เข้าก็หากระเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง อยู่ผู้กะไกลๆผู้กะจะเห็นคนเอาเพื่อนขึ้นรถอยู่ครับผม
นอกเพิ่นก็เฮ็ดหน้าปัง
ก็จะเห็นหน้าปังแล้วเนาะ อันนี้มันหยังเปิด ไล่แมงไม้ดักแมงไม้เนาะ
ดักแมงไม้
คุณว่าไฟหยังก่อนนี่
ไข่แมงดาเขา
ไฟแมงดา น้ำครับใส่น้ำครับในหนึ่งให้มันบินหนีนะ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้พอกันส่ำนี้เนาะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ